นั่งนั่ง เออเออเอออีหลาอยากนั่ง นั่งนั่งอืม อืมแม่มแม่ม กินข้าวไปแล้วก็จะแม่มอีกอยู่บ่เชียวหยังเอาเชียวหยัง ฮะเอาหยังเอาหยังเอานี่บ่ เอานี่บ่ เอาเอา เอานี่ฮ้อน เอาหยัง อีหลาเชียวหยังเอาข้าว เอาข้าวเอา เอา เอาหยังเหรอ เอาหยังลูก เอาแม่มนี่โอ้สิแม่มโอ้โห พ่อก็บ่ลืม เอาแม่มมาหั่น เดี๋ยวแม่ม ก็บ่ฮู้เนาะ สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มครับผม มาแล้วก็ทอดเนี่ย มามามา กินข้าวนำกันยามมื้อเช้าลมๆหนาวๆปีใหม่ วันนี้
เอานมวางไว้ก่อน
กินนม
กินข้าวก่อน
เพิ่นบ่กินดอกข้าวเพิ่นกินแล้ว มาพี่น้องแจ่วบักกอกอืม
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง
อืม ครับ
กิน แม่เอาแกะให้ไข่ให้
แม่มแม่มมันนี่ ล้างหน้าแล้วบ่ หืม นมตาอีหยัง คือมาดื้อแท้กินนมตาอีหยังคือมาดื้อแท้ อืมต้มปลาแซ่บแล้วพี่น้อง
จ้า กิน
ข้าวแห้งมัน อันนี้ต้มให้แน่เนี่ยกินไปได้ครึ่งนึงแล้วบุ้นทั้งพุ่น อืมครับ
หืม กินที่ละลูก
อืมจำแก้วบักกอก
อยากกินนมอวดป้าปาแล้วนะ กินข้าวเห็นปะ ไปกินนมยังไง มาเอานมมาไว้
กินรส เขาเขากินอิ่มแล้ว นั่นนี่ ต้มแห้งๆบ้านเฮา ผู้ใดมาเที่ยวปีใหม่ก็ ม่วนนะพี่น้อง เข้าดาว เจอลมๆสิ
อีหล่าเข้าดาวบ่ อยากจุดพลุบ่ เดี๋ยวแม่ ไปเบิ่งมาให้ จุดตุ้มๆเลยนะลูกเนาะ Happy New Year เลย
เอ้ย เงินไปใส่ เงินป้าพินให้ไปใส่ ฮะ เงินป้าพินให้ไปใส่ ฮะอยู่ในถุงนี่บ่ เอาไปใส่ เงินนี่ลาไปใส่ ฮะ เงินป้าพินให้อีหลาไปใส่ อยู่ใส่อยู่ในกระเป๋าอยู่ใส่ ฮะ
อืมแซ่บพี่น้อง
เอา ป้าพินให้เอา จ้า จ้า เงินเด้อเดี๋ยวไปให้ไป <laughs> มันจะร่วมครับด้วยพี่น้อง เอาให้แม่ จักบาท
อีป้าไปแล้วบ่ลูก
เก็บไป
เก็บไว้ที่ไหน
ไม่ไรให้แม่เก็บไว้ ถ้าจะนำมาไว้ก็พอ
เอาใช้เป๋าเอาใช้เป๋า
ให้พ่อบ่
ใช้เป๋านี่ใช้เป๋าเร็ว มาใช้เป๋า
เอาใส่เป๋าใส่เป๋าแม่ไว้ ใส่เป๋าไว้
ใช้เป๋าเอาใช้เป๋าเร็วๆไปซื้อนม
อืมเออ
ใช้เป๋าไว้
ใส่เป๋าไว้เก่งเก่ง พี่ป้าให้เงิน ป้าเพิ่นกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านเพิ่น เพิ่นได้ให้เงินนี่เนี่ย
ไปหาทุจ่าอีป่าบ่ ฮะ ทุจ่าบ่ลูก
บ๊ายบายเลยเด้อ
ทุจ้าอีป่าทำไง
ปลาดุก เดี๋ยวไปเอาจานก่อนพี่น้อง เนี่ยเอาจานมาให้
โอ้โอ้โอ้
เห็นจะหนานี่นี่บ่ <laughs> แต่ไหนก็ลืมไปเมืองกล้อง ตาพ่อกับแม่ก็เลยบ่เห็น เกิดการทะเลาะกันนี่นะ นี่ นี่ เฮ็ดถ้วยความ โดนทำโทษ อย่า จะยืนทำไมอ่ะ หึ จะยืนทำไม
โอ้ปวดกูก็ได้ หิวนอน มาหาแม่จ๋า
เออ
หาแม่จ๋าหาแม่จ๋าอืมใครเฮ็ดอีหลาแม่วะเอาลงเอาเอาเก้าอี้ลง อืมใครเฮ็ดอีหลาป้อนคำแม่ อืม ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะพี่น้อง นั่นแหละเพิ่นก็ดื้อแน่ มันก็ต้องทำโทษ ธรรมดาแล้วจ้ะ เอาเนาะ คือเนี่ย เพิ่นนอน คันบ่ได้นอนหมุนแขนแม่นี่บ่นอนบ่หลับ ต้องมุดหาจนได้ล่ะพี่น้อง เพิ่นสิมุดมาหมุนแขน เพิ่นจั่งสิหลับ คันบ่ซั้นบ่นอน เมื่อคืนนี้เพชรได้ยินเสียงพ่อเพิ่นอยู่ข้างนอกอะนะ เพชรก็เลยส่องหน้าต่างเบิ่งพ่อเพิ่นเสียบไฟ เพิ่นหลับแล้วเดะ เพิ่นตื่นขึ้นมาไปเบิ่งนำเพชรอีก เพราะว่าเพชรลุกขึ้นนะ พี่ลงไปไหน หึพี่ลงไปไหน
เล็ดเล็ด ดีดมึงกันนะ
อืม
กดมึง ดำเกือบเบี้ยไปใส่เอานี่เอา เอาเอา
ภาพเกือบเอี้ยไปใช้บ่พี่น้อง คู่แดงๆเพิ่น เหลือข้างเดียว
เอา
ข้างหนึ่งคาบไปใช้บ่แค่ย่างหาอ้อมนาก็บ่มี
กิน มึงกินไข่บ่ เอา มึงกินไข่เฉยว่าขาว ก็ดำ กินเนี่ยนี่ขาว ขาวเนี่ย เอา เอา อืม ให้น้องกินแล้ว เมื่อคืนนี่นี่ เทต้มปลา ปะนวลตักต้มปลามาให้ เทต้มปลาเต็มเฮียนไปหมด พอแม่ข้าจะมาเอา เขา เขาไปแล้วจับกระตาลากเต็มเฮียนอยู่ ไปแล้ว
ไปแล้ว
ลมแห้งครับ
บ้านเขาอยู่ทุ่ง จะไป มันบ่มีหยังต้นไม้ใหญ่ก็บ่มี บังมันก็เลยต้องรับลมเต็มๆไหมพี่น้อง กินข้าวก็กินหลอดแซ่บ
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ